ขอโทษด้วยนะคะ หลุดอีกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวจะรีบสอนให้เสร็จ อ่ะ ต่อเลยค่ะ คุณครูโหลดคุณครูโหลด อ่ะ ตุ๊กตามีเท่าไหร่นะ ตุ๊กตาน่ะ ตอบหน่อย ตอบหน่อย เดี๋ยวหลุดอีก
สี่ห้าหก
ตอบหน่อย
เจ็ดแปดเก้า
เก้า สิบ
สิบครับ
หนึ่งสองสาม
อ่ามีสิบ
สี่ ห้า
แปด
อ่า ช่วยช่วยกันตอบ
หก
ช่วยกันอ่านหน่อยนะ
เจ็ด
เดี๋ยวคุณครูหลุดอีกนะ
แปดเก้าสิบ
อ่าต่อไป ม้าหมุน ม้าหมุน มีเท่าไหร่ ม้าหมุนน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่
หนึ่
ห้า หก
ง
แปดเก้าสิบ
สอง สามสี่
สิบ
ห้าหกเจ็ดแปด
สิบ
เก้า
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ใช่ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง อ่า ต่อไปอันนี้บวกเลขแล้วนะ เห็นไหม เห็นเครื่องหมายนี่ไหม เห็นไหม
สิบเอ็ดสอง
อ่า
หก
อันนี้เครื่องหมายอะไรคะ
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสอง
อ่า นี่เครื่องหมายบวกนะ
สิบ
เห็นเปล่า
สิบสอง
เครื่องหมายบวก ดาว ดาวฝั่งนี้มีสี่
สอง
หัวใจฝั่งนี้มีสอง
สอง
สี่บวกสอง
สอง
ได้เท่าไหร่ สี่บวกสอง
ม้าหมุน
นี่
สอง
สี่บวกสองได้เท่าไหร่ สี่บวกสอง
อ๋อ
ได้หก
ของที่เบนรับไปแล้วเป็นไง
แปด
สะดุดต่อไป
เท่าไหร่
แปดครับ หก
อ้าว
สี่บวก
มันใส่ ขอโทษที ขอโทษที
หก
ถูกแล้วนี่นะสี่บวก
หก เก้า สองหนึ่ง
สองได้หก อ่า นี่
สองสองหกสอง
ต่อไปสามบวกสองได้เท่าไหร่คะ
หกห้า
สามบวกสอง
ครับ หก ห้า สี่
สามบวกสอง
หนึ่งสอง
นี่ สามบวกสองได้
หนึ่ง
ห้า นะคะนี่
สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ
สอง
อ้าว
ห้า
ต่อไป
ห้า
ต่อไปห้าบวกหนึ่ง
หก
นี่ ห้าบวก หนึ
ไหนแค่ไห่น
ง ได้เท่าไหร่คะ
เลย
หนึ่ง สองสาม
หก
สี่ ห้า หก ก็ได้
นี่ก็
หก อ่า ได้หกนะ
หก
ห้าบวกหนึ่งได้หก ต่อไป สองบวกหก
หก
อ่า ได้เท่าไหร่คะ
หก
นี่ เด็กๆนับ อันนี้สองหนึ่งสอง
สองบวก หก
สาม สี่ ห้า
แปด
หก เจ็ด
หก
แปด สองบวกหกก็ได้
หนึ่ง
แป
หนึ่งสอง
ดนะคะ
สาม
อ่า ต่อไป
แปด
ต่อไปผลไม้
หนึ่งสองสาม
อ่า อันนี้เป็นแอปเปิลละกันแอปเปิลกับส้มมีอย่างละหนึ่ง
แล้ว
ไม่ทัน
ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งบวกกันได้เท่าไหร่คะ
สอง
ได้ สองนะ
หนึ่งหนึ่ง
ต่อไป
ได้
เท่าไหร่แล้ว
อ่าลูกแพรสีเขียวฝั่งนี้สามฝั่งนี้สอง
หนึ่ง
อ่า
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
อ่าเด็กๆนับจำนวนเลยเนี่ยฝั่งนี้สามฝั่งนี้สองถ้าบวกก็คือนำมารวมกันสองฝั่งนำมารวมกันนะ
ที่ไหน เท่าไหร่ สามน่ะสามบวกสอง
ก็ได้ ห้า อ่าต่อไป มะนาว
น่าดูดูดิ
อ่ามะนาวกับสตรอเบอรี่สองฝั่งนี้นะถ้าบวกก็คือนำมารวมกัน มะนาวหนึ่งสองสาม
หนึ่ง หก
สตรอเบอรี่กับสามสามบวกสามก็ได้หกเออ
หก หก หก
ต่อไป ลูกอะไรเนี่ยเสียม่วงๆเนี่ยลูกอะไรเอ่ย
ห้า
หนึ่งนับนับสองฝั่งมารวมกันนะคะ
อะไร
หนึ่งสองสาม
เก้า
ดูดิ
สี่ห้า อ่าฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เก้า
เนี่ย
กับสี่เออมีคนตอบมาว่าเก้าถูกต้องค่ะต่อไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
เจ็ดเก้า
หนึ่งสองสามสี่
ห้าน่ะ
ห้าหนูเริ่มเปิด
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เจ็ด ห้าได้เท่าไหร่
สอง
สองฝั่งบวกกันก็ได้เท่าไหร่สิบสองมีหนึ่งกับ
สิบเอ็ด
สองนะคะ อ่า
และดวงหนังสือ
สอง
ต่อไป ต่อไป แตงโมแตงโม
อ่ะนับ
สองบวกหนึ่งอ่ะนับรวมเลยค่ะแตงโมมีหนึ่งมีสองมีสามสองบวกฝั่งนี้สองฝั่งนี้หนึ่งบวกกัน
สอง
นับไม่นะ
ก็ได้ สาม
สาม
อ่ะต่อไปอันนี้อันนี้อันข้างบนนี้นะหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งมารวมกันก็ได้เท่าไหร่
สอง
สองต่อไปแอปเปิลค่ะแอปเปิล ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้สี่
สองครับ
หนึ่ง
หก
หนึ่งสองสามสี่เออเก่งมากได้ห้านะคะฝั่งนี้นะแอปเปิลนะต่อไปอันนี้ลูกอะไรนะ
ห้า
อ่าเออมีคนตอบฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้สองรวมกันก็ได้
สาม สาม
สามนะคะอ่าต่อไปสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้หนึ่งอ่าเด็กๆนับสิ
สาม สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า ห้า
ได้ห้า ต่อไปสาลี่สาลี่ฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองรวมกันได้เท่าไหร่ค
ห้า
ต่อไปคิดต่อยังไม่เป็นเลย
ะ หนึ่งสองสาม สี่รวมกันก็ได้ สี่ อ่า
สี่
อ่า โอเค ทันไหมทันไหมมันน่าจะกระตุกนิดนึงแหละเน็ตเป็น
อันนี้ ทำแล้วค่ะ
เน็ต เน็ตกระตุก อ่ะ
แล้ว
วันนี้การบ้านสองหน้านี้นะคะ เอ่อ หน้าสิบหกกับหน้าสิบเจ็ด
เพราะคุณทำกันบ้านแล้ว
อ่า หน้าสิบหกกับหน้าสิบเจ็ดนะ อ่าคำแรกเขาให้ทำไม ให้นำคำด้านบนเนี้ยมาเติมลงไปในช่องนี้นะเนี่ย
อ้อ หน้าสิบหกกับหน้าสิบเจ็ด
อ่า คำแรกอ่านตามนะคะ หวี หวี
หวี
หอ
หวี
วออีหวี
หอวออีหวี
อ่า ต่อไปคำนี้ ขีด ขีด ขอ
อี
อีดอ ขีด อ่า
หออีฮอดี
<laughs> ขออีดอ ดอลูก ดอขีด ต่อไปคำที่สามฉีด ฉีด
ชี
ชอ
ชี
ชอฉิงเนี่ย ชอ อี ดอ ฉีด
ยัง
นะคะ ต่อไปคำนี้ ปรี ปอ
อีโรชิ
ลอ อ
รี
ปรี อ่า
พอ
ต่อไปคำนี้นะ ปีก
อี
ปอ อ
ทีอปี
กอ ป
ทีออีทอปี
ก นะคะ อ่า
ทออีทอปี
อันนี้เขาให้นำคำด้านบนมาเติมลงไป อ่า อันนี้คำว่ายา อ่า คำว่ายาต้องเติมเอาอะไรมาเติมล่ะ
ยา
มีหวี มีขีด มีฉีด มีปี แล้วก็มีปีก อ่า ต้องเอาคำว่าอะไรคะ ฉีดมาเติม
ชออี
ฉีดยา นี่ ฉีดยานะ ต่อไปคำนี้คำว่าเส้นนะคะ เส้น อันนี้คำว่าเส้น ต้องเอาคำไหนมาเติมคะ เส้น คำนี้ใช่ไหม
อี
ขีดเส้น
พี่หน่อย
นี่คำว่าขีดเส้นมาเติมนะคะ ต่อไปอันนี้คำว่าหัว หัวอะไรล่ะ หัวอะไรเอ่ย หัวปลี ใครรู้จักปลีกล้วย ใครรู้จักปลีกล้วยบ้าง หัวปลี นี่ หัวปลี นำปลีมาเติม ต่อไปอันนี้คำว่านก อ่า ต้องนำอะไรคะมาเติมคำว่า ปีกนก นี่ ปีกนกมาเติมนะ สุดท้ายคำว่าผม ต้องเอาคำว่าอะไรคะ หวี หวีผมมาเติมนะคะ อ่า เด็กๆนำมาเติมลงไปนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้หรืออ่านไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ช่วยอ่านให้ฟังนะคะ
นะ เนี่ย
ต่อไปหน้านี้ หน้านี้นะ เอาคำด้านบนมาเติมเหมือนกัน คำแรกคำว่า ลูก อ่า อ่านตามนะคะ ลูก รออูกอลูก ต่อไปคำที่สอง รูป รออูปอ
จมูก
รูป อ่า ต่อไปจมูก จออะจะ ออูปอหมูก
เอา
จมูก
คน
อ่า ต่อไป ป
จู
ปออูปู แล้วก็หนู หอนออู หนู นะคะ อ่ะ ภาพแรกอันนี้อะไรคะ ภาพนี้อะไร ภาพนี้อะไร
ลูก
จมูกใช่ไหม
จมูก
อ่า ก็เอาจมูกมาเติม อ่า ต่อไปภาพที่สอง ภาพที่สอง คำว่า อันนี้อะไรคะ นี่อะไร
ลูก
รูปใช่ไหมคะ ก็เอารูปมาเติม
ลูก
เขียนไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่าใช้เมาส์คอมเขียน <laughs> ต่อไปอันนี้คำว่า ตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ย
ปู
ปูใช่
ตัว
ปู
ไหม ก็เอาปูมาเติมลงไป
ข้าวหมูย่างตก
อ่า
อุ้ยไม่เอา
ต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรคะ หนูใช่เปล่า ก็เอาคำว่าหนูมาเติ
หนู หนู
ม อ่า อ่า แล้วสุดท้าย อันนี้อะไร หมาใช่ไหม
ลูก
โอ้
อ่า อันนี้เขามีคำว่าหมาให้แล้ว
หมา
เราก็เอาคำว่าลูกหมา มาเติมลงไป
ลูกหมา
อ่า เขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม
สบาย
แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ เดี๋ยวการบ้านจะรอตรวจทีเดียวเลยนะคะ ตอนที่ส่งเล่ม อ่า มาให้คุณครูที่โรงเรียนนะคะ เอกสารอย่าลืมถ่ายรูปส่งนะ ใครที่ยังไม่ถ่ายรูปส่งอ่ะนะคะ คุณครูจะได้เก็บรวบรวม แต่ถ้าเขาโอนตังมาเมื่อไหร่จะได้โอนตังให้เลย โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคคร
โอเคัค่ะ
บ <laughs> การบ้านวันนี้ยากไหม ยากไหม ยากไหมเอ่ย
สองสวัสดีครับคุณครูยัง
อ่า
ครับ
ไม่ยากเลย
กด
ไม่อยาก
ครูยังไม่
ไม่อยู่
ไปเลยจะ
อ่า ถ้าเด็กอ่านไม่ได้ ให้ใครช่วยทำคะ ให้ใครช่วยทำ คุณพ่อคุณแม่นะ
พ่อแม่
ช่วยอ่านให้ฟัง่นะคะ
แม
พ่อ
อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้นะคะ หลุดไปสองรอบสัญญาณเน็ตไม่ดีเลยนะ ส่วนพรุ่งนี้มาเรียนมาเรียนเอ่อเอ่ออะไรนะ อิสลามศึกษากับคุณครูนีนะคะอ่าส่วนเด็กเด็กพุทธไม่ต้องเข้าเรียนนะคะ
โอเค
อ่าโอเคโอเคโอเคกอวี่บอกโอเคแล้ว <laughs> โอเค bye bye สวัสดีค่ะ
โอเค
เจอกันใหม่ ไปเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ได้นะ